พอเรากดมาแล้วใช่ไหมครับ กดจากในคลิปที่ผมให้มาแล้วก็กด download ครับ ใครจะทำยังไงก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ download ฟรี download ไฟล์ ปกติจะ120 นาทีนะ อันนี้ก็รอโหลดไป โอเคนะคะ
เสร็จแล้ว
ฮะ ทำอะไรเสร็จแล้ว
ทำงานเนี่ย ทดสอบ
อ๋อ ก็ตามไปดูได้ที่เพจมือใหม่หัดแคสนะครับ เป็นโพสต์แรกเลยที่คุณชายคิดโพสต์ ก็มาต่อกันนะครับ
ไปตอบกันนะว่า ถ้าเป็นเราจะตอบอะไร
ก็เฉลยแล้วนะครับว่าประมาณอะไร เอ้ย ออกนอกเรื่องไปแล้วล่ะ ก็ขั้นแรกนะครับ ก็พอเรา download เสร็จแล้วเราก็สร้างตัวละครไว้ เอ้ย พูดผิดดิ ต้องสร้างโลกไว้ เสร็จแล้วเราก็ออก แล้วออกเสร็จแล้ว อันนี้คือไฟล์ที่เราได้มานะครับ เข้าไป run App Data ถ้าสมมุติว่าใครไม่มีตรง run ตรงนี้นะครับ ให้กดชินอิจิก็ได้ครับ ไม่ใช่แล้ว กดอันนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ App Data มันก็จะเข้าได้เหมือนกัน เข้าไปที่จุด Minecraft Save อันนี้ก็จะเป็นสร้างโลกใหม่ เราก็เปิดแผนที่ของเรามา แป๊บนึงนะครับ กำลังถ่ายอยู่ ก็วางลงไปครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นครับ หรือไม่อีกกรณีนึงก็คือ ลองวางลงไปแบบนี้เลย เรียบร้อย เราก็จะมาลองเข้าดูนะครับว่าได้ไหม เราก็มาลองดูนะครับว่าจะได้กันไหม โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะสอนอีกวิธีหนึ่ง สำหรับคนที่เปิดเซิร์ฟเวอร์ คนที่เปิดเซิร์ฟเวอร์นะคะ เวลาเราได้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์มา มันก็จะเป็นแบบนี้ เรากดไปที่ World แล้วก็ลากใส่แล้วก็วางไปครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย run เซิร์ฟเวอร์แล้วก็เข้าเล่นได้เลย ได้ไม่ได้ก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ